สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ คนที่มีปัญหากรดไหลย้อน ส่วนใหญ่ ก็มักที่จะมีพฤติกรรมที่ผิดๆมาช่วงระยะเวลาหนึ่ง ทำให้อาการของกรดไหลย้อนเนี่ยกำเริบ ดังนั้นเหตุผลในการเป็นกรดไหลย้อนของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ เคสนี้ เอฟ ซี ท่านนี้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์ ด้วยท่านไม่ทราบว่าไอ้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะต้องห้ามยังไงเหรอ ทำไมจะต้องห้ามนะคะ ตามไปดูกันค่ะ เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ เวลาที่เราดื่มลงไปแล้วเนี่ยค่ะ เขาก็จะเข้าไปในกระแสเลือดเลย มันไปทำให้ มีผล ต่อการทำงานของกระเพาะอาหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องดื่มที่มี ความเย็น โดยปกติค่ะ เครื่องดื่มเวลาเราดื่มกันนะคะ ก็จะผสมโซดา แล้วก็ใส่น้ำแข็ง ดังนั้นค่ะ ทั้ง โซดาเองเขาก็มีความเป็นกรดสูง ตัวน้ำแข็งเองก็เย็น ด้วยความเย็นของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้กระเพาะเนี่ยทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควร ด้วยความเป็นกรดของโซดาก็ทำให้กระเพาะมีปัญหาในการทำงานเช่นกัน ดังนั้นค่ะ เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ ไม่ว่าจะเป็นเหล้า เป็นเบียร์ เป็นไวน์ แล้วก็เป็นเครื่องดื่มอะไรที่ใส่ แอลกอฮอล์เยอะๆ อันนี้อยากให้หลีกเลี่ยงค่ะ เพราะปัจจัยอะไรก็ตามนะคะ ที่ทำให้คุณป่วยในวันนี้ คุณต้องหลีกเลี่ยงสิ่งนั้น สำหรับบางคนค่ะ ไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ แต่ทานอาหารดึก สี่ทุ่ม ห้าทุ่ม สองยาม ยังทานอยู่ เหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะเข้าใจว่าทำงานดึกกะดึก ในเมื่อกลางวันไม่ได้ทาน ก็มาทานเป็นดึก คิดว่ามันจะชดเชยกัน ไม่นะคะ การที่เรากินดึกๆเนี่ยค่ะในเรื่องของระบบการย่อยเนี่ย เขาไม่ทำงานแล้วค่ะเขาหยุดทำงานดังนั้นอาหารที่คุณกินลงไปเนี่ยหลังจากหกโมงไปแล้วเนี่ยค่ะมันยังคงค้างอยู่ในกระเพาะอาหารแล้วก็ ไปย่อยในวันรุ่งขึ้น ทีนี้เมื่อเขาค้างอยู่ทั้งคืนสิ่งที่ปรากฏก็คือจะบูดจะเน่าการที่บูดเน่าก็ทำให้เกิดแก๊สเกิดลม คุณก็จะมีปัญหาในเรื่องของมีลมในช่องท้องเยอะนอกจากนั้นค่ะการนอนดึกเกินกว่าสี่ทุ่มตับของคุณที่ทำหน้าที่ในการรุหรือก็สลายของเสียนะคะจากพิษในร่างกายเนี่ยให้พิษมันน้อยลงจากพิษที่น้อยลงก็ให้มันหมดไปเนี่ยตับเขาทำงานได้ไม่ดีเพราะตับเขาจะทำงานสี่ทุ่มถึงตีสองดังนั้นในช่วงเวลานี้นะคะสี่ทุ่มถึงตีสองแนะนำว่าควรจะนอนหลับพักผ่อน ถ้าสี่ทุ่ม ถึงตีสองในช่วงเวลานี้คุณกลับมาใช้วิถีชีวิตที่กลับด้านกันนะคะกลางวันนอนกลางคืนมาทำงานอันนี้แหละค่ะคือปัญหาซึ่งคุณจะต้องจัดการกับการรับประทานอาหารที่ไม่ไปรบกวนเวลาของนาฬิกาชีวิตนะคะที่ควรจะทานอาหารไม่เกินจากหกโมงเย็นนะคะมื้อเย็นของวันนั้นเนี่ยไม่ควรจะเกินจากหกโมงเย็นจึงจะดี บางคนบอกก็ในเมื่อมันกลางวันมันนอนใช่กลางวันเนี่ยนอนแต่ว่าคุณจะต้องจัดสรรให้มันลงตัวสำหรับชีวิตของคุณว่าทำอย่างไรไม่ให้มันมีผลกระทบกับระบบการย่อยของคุณ แน่นอนค่ะ การเคี่ยวอาหารให้ละเอียดการดื่มน้ำให้เพียงพอการทานผักและผลไม้ที่มากพอก็จะช่วยให้ระบบการขับถ่ายของคุณดีขึ้นโดยรวม สมมุติว่าใจที่ทำให้มีปัญหาสุขภาพมีปัญหากรดไหลย้อนเนี่ยมีอยู่ หกเจ็ด อย่าง แต่คุณสามารถที่จะปรับอย่างอื่นได้ดีห้าอย่าง การนอนอาจจะทำไม่ได้หรือบางอย่างอาจจะทำไม่ได้อันนั้นก็คือเป็นเพียงแค่ส่วนน้อยในส่วนใหญ่ เขาบอกว่าถ้าทำถูกมากกว่าทำผิด โอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะน้อยลงดังนั้นค่ะคลิปในวันนี้ก็น่าที่จะตอบคำถามสำหรับท่านที่มีข้อสงสัยว่าแอลกอฮอล์ที่พูดถึงเนี่ยอะไรบ้าง และแม้กระทั่งตอนนี้ไม่ได้ทานแล้วเนี่ย ทำไมมันยังมีอาการอีก คุณต้องกลับไปดูนะคะว่ามันมีอาหารอะไรที่เป็นอาหารต้องห้ามสำหรับคนเป็นกรดไหลย้อนอย่าพึ่งแต่ยาเพราะยาเป็นเพียงแค่ตัวเข้าไปปรับสมดุลที่มันเสียหายไปแล้วให้กลับเข้าที่เข้าทาง ยาเป็นเพียงแค่ตัวช่วย เท่านั้น เมื่อคุณปรับพฤติกรรมได้ดี ยาเป็นแค่ตัวช่วยและเมื่อดีขึ้นหยุดยาค่ะแล้วก็ดูแลสุขภาพต่อไปนะคะคุณจะต้องรู้ว่าบางทีเนี่ยด้วยอาการที่คุณเป็นเนี่ย มันเป็นมาพักหนึ่งแล้ว การที่จะกินยาแล้วให้มันหายเร็วๆเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เพราะว่าร่างกายเขามีเวลาที่จะต้องปรับด้วยเหมือนกันจะต้องมีเวลามากพอที่จะให้ร่างกายเขาฟื้นคืนและกลับมาเป็นปกติ เป็นยังไงคะข้อมูลแบบนี้ ถ้าไม่เข้าใจโทรศัพท์มาคุยกันได้นะคะดิฉันจะเซตเวลาไว้ให้สิบห้านาทีโดยที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายขอแต่เพียงว่านัดเวลากันก่อนเพราะว่าดิฉันจำเป็นที่จะต้องมีประวัติของสุขภาพของคุณด้วยเพื่อที่จะแนะนำได้ว่าคุณควรจะทานหรือไม่ควรทานยาบางตัวให้เหมาะกันกับอาการที่คุณเป็นจะได้หายโดยเร็วแล้วเราพบกันในคลิปสุขภาพครั้งใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ